เหมือนทะลุไหม เหมือนเป็นตรงเนี้ยแผลตรงเนี้ย ตัวนี้มันจะแน่นกว่าไง ถ้าเราใช้ตัวนั้นมันจะอ่อน เก่งนะลูก อีกนิดเดียวนะคะ มัน มันแน่นมากเลยอ่ะ พี่สัมผัสได้ว่ามันแบบพอลงไปปุ๊บ มันจะมีความแน่น ใจเย็นๆ ไม่ต้องกลัว เพราะว่ามันออกแล้วมันก็จะสบายเลยนะ ตอนนี้หนูอย่าเกร็งนะลูกนะ เข้าใจไหม นี่ไงที่มันแทงหนูอยู่เห็นไหม มันถึงมันทะลุเลย เนี่ย ใหญ่ไหมลูก
โอ้โฮ
ตัวทะลุหนูอะเขาออกไม่ได้ เพราะว่าเขาต้องเอาออกตรงนี้ด้วย ถ้าตรงนี้ไม่ออกไงก็เจ็บ เนาะ อืม เขาตัดยังไงเขาตัดแค่นิดเดียวอะนะ
ใช่ เอา เอาแต่ปลายออกให้หนู
อืมเอาแต่ปลายไง ตัวแบบเล็มๆมันก็ไม่ถึงโคนแล้วไม่ถึงข้างตรงนี้หรอก เป็นไง หายเลยใช่ไหม
โล่งเลยใช่
โล่งเลยเนาะ
ใช่
อืม โล่งเลย นี่ เป็นไง ไม่เจ็บแล้วเนาะ จับอย่างนี้ปกติเจ็บแหละ เนาะ เพราะมันทิ่มตรงนี้
ใช่
อืม
โอ้โฮ ใหญ่มาก
ใหญ่มากไหม นี่มันรวมกับโคนด้วยนะ พี่เอาโคนออกไป เพราะว่าเวลามันขึ้นใหม่อ่ะ มันตัวเนี้ยมันจะได้ไม่มีแง่งออกมา นี่ เป็นไง ที่มันทิ่ม ยาวไหม
ยาวมาก
เนี่ย ตรงนี้เลยเกือบทะลุเลยแหละ อีกนิดนึงก็ทะลุออกมาแล้ว เห็นได้ชัด <laughs> โอ้โห จบหนึ่งนะ ข้างนี้รวมกับเมื่อข้างเมื่อกี้ด้วย ข้างนี้ก็น่าจะเป็นแค่ตอแหละ ไม่น่าจะมีปลาย ที่มันขบลงมานะ อืม มันหนาลูก นี่
ฝั่งนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน
เฮ้ยข้างนี้ก็มีแง่งอยู่นะ นี่นี่เนี่ย
อืม
ตรงเนี้ยเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ย อืม
เกือบทะลุเหมือนกัน
โล่งไหม
โล่งเลย
ตอนแรกมันเจ็บเนาะ
ค่ะ
โอเค โล่ง นี่เกือบทะลุ <laughs> ยังไม่ทะลุ อันนี้ยังยาวไม่พอเท่ากับข้างนี้
อีกนิดหนึ่ง <chuckles>
ข้างนี้คือแบบยาวมาก เห็นไหม ครึ่งเลย ครึ่งครึ่งของมันเลย อือหือ ถ่ายรูปนี้ไว้ เอาไปลง แง่งสองแง่ง โอเคหาย